ดูไกลๆนึกว่าท่านพี่กำลังง้างยิงธนูนะแม่ กระสุนหมดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าน้ำมะนาวชักที่อินเดียนะโหมาดูกันนะ แบบว่าเสริมธาตุเหล็กกันเต็มๆไปเลยนะ กินทีนี่ร้องคำว่าสาธุนี่ยังน้อยไปนะ เริ่มมานี่เขาก็จัดการหั่นมะนาวกันก่อนนะ ก่อนหน้านี้นี่ถังนี่เป็นสีฟ้าล้วนนะครับ ตอนนี้ก็ถูกกัดกินไปด้วยน้ำมะนาวนะ สีก็หลุดไปบ้างไม่เป็นไรนี่ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเติมเกลือหิมาลายันนะครับ ผมก็บีบบีบไปนะ ได้เท่าไม่เท่ากันบ้างแต่ละแก้วนะแหมทีเด็ดของร้านนี้คือการชักน้ำออกมานะ สังเกตว่าด้านบนนี่คือสนิมเต็มข้อกันแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เรากินข้างในนะ รอยเชื่อมนี่ยังมีสนิมเลยนะ โหสุดยอดไปเลย น้ำข้างในนี่คือเขาเป็นน้ำเย็นนะครับ ก็เลยดึงมาได้กันแบบนี้นะ ก็เป็นกิมมิคเล็กน้อยที่อินเดียนี่ สเต็ป